เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ มาดูกันดีกว่าเนาะ ชุมชนคลองชะอม จังหวัดอ่างทอง
กรมพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่น In Nawatwithi
ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านคลองชะอม
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชน
ได้จัดโปรแกรมการท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงวิถีของชีวิตในชุมชน โดยสามารถใช้เวลากับที่นี่ได้ 2 วัน 1 คืน
ไอเป็นคนเกี่ยวข้าวเก่งมากนะ อยากจะบอกให้ โอ้ มัน so ugly น่าเกลียดมากเลยครับ
นิ้วโป้ง
ฟังไว้นะเด็กๆ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด ดูชาวนาก่อน ต้องคอยมาปลูกข้าวให้กินใครกินข้าวไม่หมดนะ จะไปเข้าฝัน โอ้ยฝนตกจริงด้วยอ่ะ
ตกน้อยไปไรแล้ว
you รู้ไหมว่า I จะไม่ล้างออกเพราะ you รู้ไหมว่ามาร์คโคลนที่สปาแพงแค่ไหน คอละ 6,500 ตักโคลนใส่กระป๋องไปมาร์กหน้าที่บ้านดีกว่า
ตะวันสายคาด
ผิวแบบผิวนิ่ม
ดกดกฝั่งเราดกมังเราสิ
เฮ้ยเคยเห็นแต่ในหนังอะ
เออดกมังเราสิ
เนี่ยแล้วมันจะมีเนี่ยมันจะ
ว่ามันจะได้
แรงหน่อยก็ได้
เป็นดาว TikTok ข้าพเจ้าขอนำเสนอเมนูณวันนี้
บ้านคลองชะอมเป็นหมู่บ้านแหล่งประวัติศาสตร์ที่มีความยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ในอดีต
ที่ชาวบ้านได้รวมตัวการต่อสู้กับพม่าเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ให้ลูกหลานได้มีผืนแผ่นดินอยู่อาศัย เป็นพื้นที่ราบลุ่มสภาพดินส่วนใหญ่เป็นดินเหนียว ประกอบกับมีบึงขนาดใหญ่ที่มีปลาชุกชุมทำให้เกิดความเชื่อภูมิปัญญา รวมไปถึงเมนูที่เชื่อมโยงกับอาชีพ นั่นก็คือข้าวเม่านั่นเอง ซึ่งเมนูดังกล่าวนั้นมีความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย
ไม่เป็นไรครับผม โฮ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วโคลนมันทำให้ดีท็อกซ์ผิวนะ เพราะฉะนั้นนะ ขาจะเนียนสวย มันไม่นะครับ มันยังหาจุด <laughs> มันยังหาจุดตรงตัวไม่ได้
ทิ่มลงไปอย่างนี้
เอานิ้วโป้งดันไป
นั่นเชียร์นั่นเชียร์
โป้งดันไป
อย่างนี้ ไม่ได้ถอยหลัง ไปก็ลึกลึกลงลึกลง
พอละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทุกคนเชียร์
สวยแล้วเริ่มสวย
เฮ้ย เริ่มสวยแล้วนะ ก็ยังอีกไกลอยู่นะ
ตะวันสายคาดเข้าที่
ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล นะครับผม นี่เข้าไปดูกันดีกว่า
ที่โคกหนองนาที่นี่มีกิจกรรมมากมายที่เจ้าเป็นจะได้มาทำวันนี้คือ กิจกรรมการทำข้าวเม่าทุกคนเริ่มจากการได้ทดลองแกะข้าวออกจากรวง แบบนี้เลย
ต้องเอาเท้าเหยียบ ย่ำย่ำเท้า
ครับ
ฝัดข้าว
การฝัดข้าวซึ่งเป็นหนึ่งวิถีชีวิตชาวนาไทย ซึ่งก็คือการแยกเมล็ดข้าวกับเปลือกข้าวออกจากกันนั่นเองทุกคน
เนี่ย
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมอันเนี้ย
หลังจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดมาคั่วกันนะครับทุกคน
เนี่ยอย่างนั้นก็ได้
ที่มาของการทำข้าวเม่า
ข้าวเมาที่เคยกินมาแล้วแบบเนี้ยที่เบนๆตามนั้นมันจะเบนออกมางี้
เขาบอกว่ามันมีแอลกอฮอล์ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มีเหมือนน้ำแบงค์ขมา
อ๋อ ผิดคนละข้าว โอ้ ผมเป็นแดนเซอร์ครับ
โอ้ แรงหน่อยก็ได้
เป็นดาว TikTok
นี่ไง นี่ไง
ข้าพเจ้าขอนำเสนอเมนูณวันนี้ ว้าวซ่า ทรงพว้าวซ่า มาก
นี่ก็มีเมนู อันนี้ ผักต้มนะคะ จะมีหน่อไม้ มีแคดอกแคแล้วก็ข้าวโพดอ่อน
ผักต้ม
ส่วนอันนี้ต้มปลาร้าหน่อไม้สูตรโบราณ
อ่า
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกับ
นะคะแล้วก็ ผัดไทยสูตรโบราณเหมือนกัน แล้วก็ไข่เจียวเนาะ แล้วก็อันนี้คือ
ชะอม
ชะอมไข่ทอดค่ะ อันนี้คือเมนูหลักของเรา แล้วก็จะมีอาหารของหวานก็ไข่กบ ขนมไข่กบ
ครับผม
อันนั้นน้ำอัญชัน แล้วก็ข้าวเม่าข้าวเม่าสูตรโบราณเหมือนกัน
อ๋อข้าวเม่า
อันนี้ข้าวเม่าสูตรโบราณคือตำด้วยมือ
กิจกรรมที่ได้ทำแน่นอนคือเกี่ยวข้าวดำนา แล้วก็ทำข้าวเม่าครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเก็บดอกไม้และร้อยมาลัยสดด้วยนะ
เปลี่ยนรูปเป็นทาน
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับผมก็คือข้าวกข43ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวนะครับผม
จุดเด่นของข้าวตัวนี้คือน้ำตาลน้อยเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือต้องการลดน้ำหนักนะครับ
มาจากประเทศนะ
สมเด็จพระเทพ ทรงแนะนำให้ประชาชนปลูกเพราะว่า
มาจาก
มันเป็นข้าว
เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ
อืม
ลดปริมาณน้ำตาลที่ว่าผู้เป็นป่วยเบาหวานต้องการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สามารถทานข้าวได้แล้วเป็นข้าวที่คุณหมอแนะนำ
ก็มาจากสมเด็จพระเทพ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปง
ที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านคลองชะอม
ใกล้กรุงเทพนิดเดียวอาหารอร่อยกิจกรรมสนุกสนุกใครๆก็สนใจ เรามาพาตัวเองออกจากความวุ่นวายและส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ด้วยกันดีกว่าแบบโจแปงไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมาก
สำหรับใครที่สนใจจะมาท่องเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi บ้านคลองชะอมนะครับผมสามารถติดต่อกำนันได้ที่เบอร์ข้างบนนี้เลย ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชน OTOP Nawatwithi ได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi นะครับทริปหน้าจะไปไหนอีกติดตามกันเลยนะครับเฮ้